อะไรแบบนั้นทำไมอ่ะ
มันทำอะไรบ้างอะตำรวจมันทำอะไรบ้างไอ้คนเนี้ย
เขาเขาบอกว่าหมอแจ้งมาว่ามีการแทงหมอครับที่หน้าโรงพยาบาลแล้วก็เมื่อกี้ก็ต่อยรัวๆเลยครับ
โอเค
เมื่อกี้เขาต่อยผมหน้าโรงพยาบาลเลยลุงแบบ
ผมแทงหมอผม
งั้นก็ เพราะว่าการเรื่องปั๊มของอ่ะมันเป็นอะไรที่ที่มันแย่มากนะในประเทศอ่ะเพราะว่าหรือว่าใช้โปรหรือว่าอะไรมันมันเป็นการที่ว่าเอาเปรียบผู้เล่นภายในเมืองอ่ะ คุณปั๊มของมาอย่างเงี้ย มันเอาเปรียบผู้เล่นภายในเมืองอย่างสูงเลย จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีทางปลดแบนด้วยซ้ำครับในกรณีปั๊มของอ่ะ ต่อต่อให้ผมช่วยอะต่อให้ผมช่วย อ่ะอ่ะต่อให้ผมอะคิดว่าอ่ะเปิดโหวตให้ให้เขาในความคิดผม ไม่มีทางที่จะได้กลับมาอันเนี้ยผมพูดแบบว่าตรงๆเลยนะไม่มีทางที่จะได้กลับมา ต่อให้ผมเปิดโหวตอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีทางได้กลับมาร้อย
ไม่
ไม่ใช่แค่คนในเมืองอะตัวผมโหวตเองอะผมก็โหวตว่าไม่นะถ้าตัวผมเองผมโหวตว่าไม่แน่นอนนะครับถ้าตัวผมเองนะ ถ้ามองในแบบว่าเป็นผู้เล่นธรรมดาที่รู้เรื่องอะผมก็โหวตว่าไม่ พอรู้จักกันข้างนอกด้วยไงมันไม่ได้รู้จักกันข้างในเกมอะ แล้วแล้วพอโดนแบนใช่ไหมอ่ะพอโดนแบนไปปุ๊บ เอาไปพูดกันสนุกปากอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วคนมองที่ที่เขามองพวกคุณอยู่อ่ะเขาจะมองกันยังไงถูกต้องปะล่ะ มันคือสิ่งที่คุณทำมาทั้งนั้นอ่ะ รู้สึกนครบาลที่ปั๊มนะจับได้เพราะเพราะอะไรด้วยนี่แหละเพราะคนในแก๊งเขามาบอกด้วยมั้งส่วนหนึ่งอะ ที่ปั๊มของอะ เดมอน เซิร์ฟไม่บั๊กใช่ไหมเนี่ยในประเทศนะเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้ว
โอ้ยเพื่ออะไร
แปะห้าไม่รู้ว่าใครอะเด็ก ไปดูก่อน ได้มันไปมันไปคุกมันไปคุก เนี่ยวาร์ปดูก่อน น่าจะผู้หญิงมั้งคนเนี้ย เปิดเลขไว้เป็นครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ใส่แอดมินใหญ่
หมอเอาตังค์
สามแปดห้าใช่ไหม สามเจ็ดห้า เฮ้ย เฮ้ยไอ้ชิบหายละ เฮ้ยชิบหายละไอ้สัตว์
ควรตาย ไม่รับหรอกโอเคที่ อุ้มเอ๋อแล้วกัน
เดี๋ยวผมไปสิงไอ้เหี้ยบอลดีกว่า เฮ้ยผมไปสิงไอ้เหี้ยตั้มดีกว่าแล้วแล้วต่อยไอ้เหี้ยตั้มตาย ถ่ายตั้มก่อนว่าเลขอะไรวะ ไอ้ตั้มมันเลขอะไรวะ ถ่ายตั้มด้วยไอ้ตั้มมันเลขอะไรวะ
ดูบัตรประชาชนหน่อยดิ
มันแรงว่ายบอล
บวกสามร้อยบวกสามร้อยบวก
สาม สามหนึ่งแปด มันอยู่ไหนวะไอ้บอลอะ บอลอยู่ไหนวะ
พี่ชาย
ครับผม
นะครับมอเตอร์ไซค์คันนี้แรงไหมอ่ะพี่
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
โอ้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ผมขอลอง
มันไปไหนแล้ววะ
ใช่ ทำอะไรให้มันแบบ เป๊ะๆดีกว่า
เห็นตอนแรกมันบอกจะมีปัญหาได้ปะ
ใช่เหรอแก้ไหน
ไม่รู้เห็นมันเห็นนี่แหละไม่รู้เหมือนกัน เออ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปไว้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 ถ่ายรูปเร็ว ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
จ๊อบอยู่ป่ะนะจ๊อบ
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ ไปเลย หาก่อน
จริงปะเนี่ย
ไม่ไม่
ซึมแล้วอ่ะง่วงแล้วเหรอ เป็น
เดี๋ยวไปแกล้งหมอกันไปบอกหมอกันไปบอกว่า เดี๋ยวให้มันแบบว่า ฮัลโหลตำรวจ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 
ครับ
ตะกี้ตะกี้หมอบอกตะกี้นี่ผมสิงร่างมันมามาเองนะ
อ๋อ
คุณคุณคุณประกาศแบ็คลิสต์นี่มันชื่อว่าไอ้ตั้มอ่ะไอ้ตั้มอ่ะ ประกาศแบ็คลิสต์
อยู่ไหน
เออประกาศแบ็คลิสต์ด้วยประกาศแบ็คลิสต์แกล้งมันแกล้งมันแกล้งมัน
ได้ได้ได้
อยู่ไหน
ไอ้ เดี๋ยวเรื่อย
โดนสิงอ่ะ
โดนสิงใช่
โดนสิงอ่ะเมื่อกี้ เห็นมีดพับด้วยนะประเด็นอ่ะ
โอ้โห อาตีอีกแล้วเขาทำอะไร
ลุง
เออจากการ
แต่เหี้ยหมอประกาศอะไรวะ หมอประกาศแบ็คลิสต์หน่อยเร็ว หมอประกาศยัง ประกาศดิโอเคเร็วๆ
สวัสดีครับ ประกาศเสร็จเดี๋ยวโพสต์รูป
แก๊งแก๊งแก๊งไอ้เนี่ยแก๊งเอ่ออะไรวะเดบเทสใช่ใช่ใช่ ที่ประกาศอะไรวะเนี่ย
เป็นไง
รอประกาศก่อน ผีเสา
เดี๋ยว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  ใจตำรวจแบ็คลิสเฉยเลย
โดนสิงร่าง
มีแต่เรื่องมีแต่ลาว
ใช่ จี ดี โอ แยกล่าง จี ดี โอ น่าจะบักครับมันอยู่ตรงนี้คันหนึ่ง อันนี้ไม่เกี่ยวกันเพราะว่ามันได้ที่ เพราะว่าผมแกล้งมันไง
หมอครับ ผมผมผมโดนสิงล่าง โอ้
ไม่เขาโดนสิงร่าง
ผมโดน
มาอยู่ที่คุณแทงผมเลยอะ
ไม่ใช่
แล้วเพื่อนผมก็จะไปแทงหมอทำไมแล้ว
ดู ในรูปดี
ใช่เปล่าถ้าเราพูดบอกว่าถ้าไงเราไปแทงใครแล้วบอกเราไปตั้งใจแทงเราก็พูดได้นี่ใช่ไหม
อืมจริงรอดจริง
ไม่ได้เขียน
แต่ว่าอ่าผมมี
ฮัลโหลไม่ได้เขียน
อย่างนี้ฟังผมนะรูปอ่ะมันเป็นสวิตช์เบสซึ่งในตัวผมมีแต่ปากฉลาม
เราจะไปเก็บก็ได้
ผมเกตผมมีเกตแค่หนึ่งแสนผมไม่มีปีห้าผมไม่มีปีห้า
ปากฉลามกูยังขึ้นไวเลย
ผมไม่มีปีห้าผมไม่มีปีห้าเอาคนตัวผมเนี่ย
ไม่ไม่โอ้โหแต่รูปมันหลักฐานชัดเจนเลยนะผีเผลอไม่มีจริงหรอก
ไม่
โดน
ตำรวจตำรวจ
ไอ้คนแต่ไม่แต่คนแทง หาคน
นี่ว่า
บอลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
กลางวันแสกๆมันจะมีผีออกมาได้ยังไง
บอลกูรู้นะตอนนี้ไม่ใช่มึงอ่ะ
กลางวันแสกๆมันจะมีผีได้ยังไง
เราปลดผมด้วยนะครับพี่
ก็จะได้รู้ว่าผี
กลางวันแสก
บอลถ้ามันเป็นเพื่อนกูมึงตอบกูดิ รู้ไม่ใช่มึง
รถนี้มาจากไหนเนี่ยรถรถประมูลเหรอ
บอลได้หมดเหตุ
เอ้ยใจะเย็น
วันแสกๆผีที่ไหนจะมาสิง
ขอสวิตช์เบรออกมา
ผีเดี๋ยวมาเสก
กลางวันแสกๆผีที่ไหน
ว่าไงครับว่าไงว่าไง เออคิดจังหน่อยอันนี้ก่อนแล้ว
เฮียสิ่งใครไม่ค่อยได้แล้วมึงรู้เยอะไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาอ่าโอเค เอา แล้วคุณหมออย่าอย่ามาใกล้ตัวผมนะอย่ามาอย่ามาใกล้ผมอย่ามาใกล้ผม
โอเค
หมอต้อง ใส่ผมไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่ใช่อะไร
เมื่อกี้คุณยังไงยังไงนี่เลย
โดนสิ่งอีกแล้วอีก
จะแทงผมอยู่เลยเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่มันขับรถเองอะไรเองหมดเลยผมเป็นสามสี่รอบแล้ววันนี้มัน
ไม่แล้วแล้วที่คุณจะแทงผมอะแล้วที่คุณจะแทงผมอะ
มันทำเองหมดเลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบุญรอดเดี๋ยวจับตั้มไปทำ
อาติอยู่วะวะไอ้สัตว์ใช่ตีอยู่
นั่นแหละนั่นแหละ
ไปดีกว่า ปล่อยมันไม่ใช่เรื่องของผม
ต้องเสียตังค์
เชื่อคนทำงานโคตรเยอะเลย
กิน
นี่ไงพอดีเลย อะไรเหรอคะ
มันเห็นอะไรบางอย่าง
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่มัน เป็นแวบๆ เหลือ
เห็นแล้ว
สามสามอะไรวะสามสามอะไรอ่ะ ยี่ลืมสามสามหกหรือสามสามเก้าวะ
ทำไมพูดเหมือนเลยเป็นชู้เลยเนี่ย
จับฆ่าแบบไม่ปาณี
โอ้
ตำรวจ
คุณขอพูดอะไร คุณ
ไม่ไปไม่
ไปชุบด้วยไอ้เหี้ย เดี๋ยวไม่เนียน เออว่ะไอสัตว์เขาเรียกหมูอยู่ปะวะเออไอ้เหี้ยลืม แป๊บนึง
รู้โดนสิงอ่ะ เขาสิง
แล้วปัญหาอะไรล่ะคะ
สามหก ผมอยากรู้ว่าพวกเสาร์อาทิตย์แม่งอยู่ปะวะไหนเราขอดูก่อนดิ มีอยู่ปะวะไอพิงอ่ะไอพิงอยู่ทำอะไรดูไอพิงดิ อ่าอยู่บ้านโง่ๆเฉย อ่านอนอยู่บ้าน เดี๋ยวนี้ไอ้แจ็คไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่ในเกมนะไอ้แจ็คอะ ไอ้ตีลง stream ยัง ไอ้ตีลง stream ยังอะ ปกติอะไอ้แจ็คจะอยู่ในเมืองเว้ย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยู่
จริงถามตำรวจที่เขารู้จักดิพวกพี่โจรพวกอะไรเงี้ย เขาเคยเคยเจอเหมือนกัน
อ้าวมึงไปทำมึงไปทำคดีอะไรมาเนี่ย
กับตำรวจไม่ได้ครับผม
เป็นไรอ่ะ
เขาบอกเขาอ้างว่าโดนสิงครับเขาอ้างว่าโดน
ผมโดนผีสิงครับ
โอ้ยเหี้ยโคตรเพอเจอร์เลยไอ้สัตว์
เอ้า เฮ้ยไอ้ผมเอ้าเอ้า
อันนี้คือแบบไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อจมูก
ผมโดนสิงผมโดนสิงครับ
โดนต่อยลุงเมื่อกี้คนนี้มันต่อยผมอ่ะหน้าโรงพยาบาล
ได้โอเค
จับมันสักห้านาทีสองสามนาทีพอ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอางี้ถ้าผมจะจำไว้นะถ้าพวกคุณโดนบ้างนะโอเค
ทำจมูกมาใหม่ผมเพิ่งทำจมูกมาใหม่ต่อยจมูกเบี้ยวเลยเนี่ย
ไม่ต้องปรับ
คุณก็รู้เองครับมันจะเป็นจอสีดำแล้วก็มีขีดดาวน์โหลด
หมอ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 ตรวจฉี่ได้ป่ะ
เออผมว่าน่าจะต้องตรวจแล้วแหละคุณแบบคุณเสพมาหรือเปล่าเดี๋ยวคุณ
ไม่ไม่เฮ้ยคุณฟังนะตัวเอ้าตัวผมมันขยับเองทุกอย่างเลยครับมันต่อยเองอะไรเองหมด
ว่า
ผมไม่ทำอะไรเลย
ผมว่าพาเขาไปโรงพยาบาล
เสพเสพเกินขนาดไม่ได้หรอ
จับ
ปากดำเชีย
จับเข้าคุกไปตำรวจไปจับเข้าคุกไป
แล้วไอ้ตั้มโดนแบ็คลิสต์อะอะไรเนี่ย
จับเข้าคุกไปตำรวจ
ปล่อยผมดิเอาจับผมได้ไงผมไม่ได้ทำครับผีทำเฮ้ยมันเป็นมันเป็นผีทำเอา
ผียังไงอะ
จริง
หลักฐานหลักฐานอยู่ไหน
หลักฐานผมไม่รู้ผมไม่มีอ่ะแต่แต่คือตัวผมมันทำอะไรเอง
เราไม่มีเราแล้วเราพูดแบบเปล่าคิดว่าน้ำหนักมันจะพอไหม
มันไม่ได้
มันใส่ร้ายนี่หว่าใส่ร้ายนี่หว่า
ไม่ก็ยังมีรูป
เอ้าแล้วผมจะไปทำอะไรแบบนั้นทำไมอ่ะ
ตำรวจมาทำอะไรบ้างไอ้คนเนี้ย
เขาเขาบอกว่าหมอแจ้งมาว่ามีการแทงหมอครับที่หน้าโรงพยาบาลแล้วก็เมื่อกี้ก็ต่อยรัวๆเลยครับ
โอเค
เมื่อกี้เขาต่อยผมหน้าโรงพยาบาลเลย
ลุงแบบ
งั้นก็เจลไปครับหกสิบนาทีทำไรก็ร่างกายเจ้าหน้าที่
อ่ะบุญรอดพี่เจล
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่อยากเข้าคุกครับเอา
ไปนี่พี่เจล
เฮ้ยผมผมไม่อยากเอาผมไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ต่อหน้าเจ้าหน้าที่
เอาเฮ้ยเอา
เอา
เอาตำรวจผมไม่เอาผมไม่ได้ทำเอา
เอานี้จะไม่ความร่วมมือผมใส่เพิ่มอีกนะ
เฮ้ยขอโทษครับเอา
ดูดิความร่วมมือเจ้าหน้าที่
ยกมือได้ไหมครับยกมือได้ไหม
เฮ้ยดูตำรวจเออผมไม่ได้ทำจริงๆครับ
ยกมือครับยกมือ
ยกไม่ได้ครับ
งั้นก็สองเท่าเลยถ้ามันเนี่ย
ไม่ให้ความร่วมมือไม่ให้ความ
เฮ้ยผมกดยกมือไม่ได้
ใช่ครับ
บอลเด็กอีก
เฮ้ยเอา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมลองกดดูเอ้าเฮ้ย
ผีสิงหรือเปล่าเนี่ย
ผีสิงผมลั่นครับเมื่อกี้ผมลั่นแต่แต่ว่าผมยกมือไม่ได้จริง
ลั่นบ่อย
แล้วเรารอบแรกอ้างอ้างผีสิงเหมือนกันเลย
มันเป็นอะไรวะ
คือ limitless มันมีไว้ขายนะเว้ย limitless มีไว้ขายนะ
เดินหนีเดินหนีนะ ยืนเฉย
อันนี้อันนี้เอา
โอเค
แล้วใครจะรับผิดชอบผมเนี่ยผมโดนจับแบบคดีแบบงงๆเนี่ย
ไม่ไม่
ผิดชอบเราทำผิดเราทำผิด
เอาเฮ้ยเอา
ผิดนะ
เอาผมโดนจับได้ไงปล่อยผม
บ้านเมืองมีขื่อมีแปรนะครับบ้านเมืองมีขื่อมีแปร
ไปขอ
โทรศัพท์
ถ้าผมไม่ทำอย่างเงี้ยแล้วต่อไปใครจะใครจะฟังกฎหมาย
พี่พี่โจนเอ้ยพี่โจนมาพี่โจนช่วยผมด้วยพี่พี่โจน
บ้านเมืองมีขื่อมีแปร
พี่โจนพี่
เขาก็ไล่แทงแล้วก็อ้างว่า
พี่โจน
สิงอ่ะ
พี่โจนผมผมจะโดนจับชั่วโมงหนึ่งครับคดีอ่าผีเข้าสิงครับพี่
บอกแล้วใช่ไหมให้มึงไปไม่กูบอกแล้วให้มึงไปโกนหัว
แต่เขาจะจับผมเนี่ยเขาแบล็คลิสต์ไอ้ตั้มด้วยเนี่ย
เออรู้แล้วแต่พี่บอกให้เองไปบวชเองไม่เชื่อพี่เลยไงวะผีจะไม่สิงอ่ะ
ผมไม่อยากโกนหัวโล้นไม่เอา
ไม่เองก็ไปคือที่พี่บอกเองแล้วว่าถ้าผีสิงเองก็ไปบวชเข้าใจปะคาถาชินบัญชรเองเข้าใจไหมที่พี่บอก
อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
แล้วพี่โจนจำได้ผมผมเคยโดนสิงอีกรอบนึงแล้วอ่ะผมแทงพี่โจน
ผมว่าคดีมันจะยืดเยื้อกันไปนะครับ
เอาคดีเอาเฮ้ยเดี๋ยวเอาคดียืดเยื้ออะไรอะครับเอาเฮ้ยเอาผมไม่ทำเอาเอาผมออกไปเอา
ไม่ไหว
ผมต้องขออนุญาตส่งเจลนะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันตะโกนแม่งเอาปากแม่งเอาปากปิดใบด้วยนะสัตว์ประเด็น
ถ้ายังถ้ายังเอ่อขยับไปหนึ่งผมใส่เต็มเลยนะครับร้อยแปดสิบเลยนะ
เอาร้อยแปดสิบนาทีเลยครับไม่แล้วอย่างนี้ผมใครจะเสียหายผมผมไม่ทำจริงๆนะเนี่ย
เจอกันเจอกันไอ้เหี้ยคดีผีสิงไอ้สัตว์เพิ่งเคยเห็น
เฮ้ยลุงไม่เอาแบบนี้ดิลุง
เขาเล่นแตกไป
สองนาทีสองนาทีสองนาที
ใช่ครับสองนาที
คืออะไร
สองนาทีครับ
ผีสิงคืออะไรไม่มีจริง
เหี้ยวะ ไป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 ทุกคนไปนอนกันนะฮะไปนอนกันเราดึกแล้วนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณ subscribe ขอบคุณ donate และขอบคุณทุกคนเลยนะครับเล่นเกมให้สนุกอย่าเกมไปเล่นเรานะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับแล้วเจอกันฝันดีครับ
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูไม่ get the champ โทษทีไอ้น้องแค่มองดู be me get out มาเล่นที่ว่าที่กูจะ